สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับ และผมใจหนุ่มท่อนก้นบอกก้นจ่าครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ โอ้หลายมือครับพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิป <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยบ่ได้ทักบ่ได้ถ่ายครับ เนื่องจากว่าโอ้ยากหลายนะครับยากหลาย แล่นกลับไปกลับมาเป็นปินๆนะครับ แล้วก็มันถึงฤดูกาล ดมควันแน่นะครับไปน้ำหมองไฟแน่ <laughs> เอ้า มาเบิ่งจารแบตครับวันนี้ พามาเบิ่ง เบิ่งสิเฮ็ดเร็วปานไหน ขึ้นทางครับขึ้นถนนใหม่นะครับขึ้นถนนใหม่ขอบคุณ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์นะครับให้งานให้การ อันนี้ถนน5 เมตรนะครับ เขตเป็นลูกลังครับนี่เบิ่งการปัดมันก่อนเนียนวะพี่น้องมา นะครับดูฝีมือก่อน ทำแบบเร็วๆนะว่าต้องใส่รถไถ เอารถแมคโครปัดเอาเลยนะครับ ปัดเอาเลยเรียบร้อย หลังคันอยู่ที่5 เมตรนะครับหลังถนนอยู่5 เมตร แต่ผมต้องไปแลนหินมาใส่อีก ต้องไปเอาหินมาใส่นะครับ ได้ละสิได้ ไปเอาหินใส่นะครับ เพิ่นก็สิแต่งมื้อนี้ก็สิโอ้มื้ออื่นพุ่นละ700 เมตรครับพี่น้องความยาวอยู่ที่700 เมตร ครับการขึ้นถนนใหม่ ช่วงนี้ก็เอาหากินน้ำงานอบต.ครับ หากินน้ำ งานหลวงนะครับ ช่วงนี้เงิน หลวง เป็นเร่งนะครับเราก็ต้องมาสู้กันไปกับงานหลวงนะครับ งานหลวงนี่ก็ดีขึ้นกันนั่นแหละแต่ว่า <laughs> ต้องทำใจแน่นะครับต้องมีเงินทุนสำรองในการเฮ็ด มีเงินทุนหลายๆอย่างนะครับในการเฮ็ดบ่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าทีมงานค่า ดินค่าดอนเพิ่นนะครับ ต้อง มีนะครับ <laughs> ถือว่าเนียนนะครับถือว่าเนียน จารแบตนี่บ่ต้องห่วงเรื่องการเฮ็ดงานนะครับ เร็วนะครับเร็วจน เฮ็ดงานชั่วโมงบ่ได้บุล่ะไป ทำงานชั่วโมงนี่ชั่วโมงละ 2,500 นี่บ่คุ้มนะครับ กาไป2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนี่ มันจัดให้ชั่วโมงเดียวแล้วซ้ำ <laughs> แทนที่จะได้เงิน 6-7 พันบ่แม่นเด้ ได้เงิน 2,500 ครับ <laughs> เร็วเกินเร็วเกิน เพราะว่าคันนี้ก็ สลักก็เริ่มดังอยู่แล้ว เอา เอ็ดบัตรกรก็หมื่นแล้วล่ะ หมื่นกว่านะครับเอ็ดได้ต้องเอ็ดซุปปีนะครับ เอ็ดทุกปีก็สิ อยู่ได้สำหรับซานี่นะครับ ขอบคุณ บริษัทซุมไลออนนะครับซุมไลออนนี่ โทรมาติดต่อให้ไปเปิดศูนย์ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ว่าสิไปก็โอ้ยคือมันยากแต่ดีไอเลย ยากคักนะครับ อยากนำงานนำการนี่แหละยักสิได้ไปให้บ่ดอกเด้อนะครับวันที่5นะครับขอนแก่นมันเชิญไปขอนแก่นนะครับมีค่าน้ำมันให้ มีค่า หลายๆอย่างให้เอาแต่ว่าผมบ่มั่นใจหรอกว่าผมสิได้ไปบ่ ย่านนะครับ ย่านบ่ได้ไป <laughs> มัน จักสิว่าจังไหนครับพี่น้อง กันหน้างานนี่ไปไสมาไสกันยากเนี่ยลำบากเนี่ย อันนี้ขึ้นทางใหม่นะครับขึ้นทางใหม่ที่แรกอะดึงสองฝั่งก็ดึงยากครับฝั่งข้างบนก็เป็นต้นยางนะครับ จำเป็นต้องดึงฝั่งทางนี้นะครับจำเป็นต้องดึงฝั่งทางนี้ หลายนะครับส่วนหลายจะดึงฝั่งทางนี้ แล้วก็ข้างบน ลงไปข้างล่างเขาไปดูฝั่ง อีกฝั่งทางหนึ่งนะครับเอาแต่ว่ากันไป อันนี้เป็นเส้นประชามติ ลงความคิดเห็นแล้วล่ะ ก็เอาให้มันเจริญนะครับเฮ็ดให้มันเจริญบ้านเฮาเมืองเฮานะครับบ้านเจ้าของ อันนี้อยู่ที่ตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับขอบคุณงานการที่เป็นไว้วางใจทีมงานหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับระบบใจนุปทอนนะครับเข้ามา ดูแลเข้ามาเฮ็ดให้ ได้เต็มที่นะครับ ในแบบบ่มีรถบดบ่มารถบดมาบดให้นะครับในแบบบ่มีรถเกรดบางเส้นนะครับ ไม่ได้ใช้รถเกรด ใช้รถไถนะครับเพราะว่ามันเป็นทางเป็นไม่รถเกรดเขายากแต่ว่าผมก็เอารถเกรดเดอร์เข้าไปทำการเกรดให้เลย นะครับมันจะได้งามมันจะได้เที่ยวดี หนทางมันจะได้ไปมาสะดวกนะครับ ก็บ่ได้ซีเรียสนะครับเติมน้ำมันแล้วก็ จัดให้เลย ก็ถือเป็นการสิว่าเฮ็ดบุญก็แม่นก็เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮานะครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาให้มันดีนะครับ ในแบบเป็นงบประมาณมันจำกัดนะครับงบประมาณจำกัดบ่กี่ บาทนะ ก็ได้ใช้แค่รถไถนะครับในการ ปรับเกียร์ เอาหินไปเทลงแล้วก็รถไถไปปรับเกียร์นะครับแต่กระผมใจนุปทอนนะครับกะเฮ็ดให้ นะครับเฮ็ดให้ โดยที่บ่ได้คิดหยังนะครับเอารถเกรดของเอารถบดเจ้าของมาบดให้พร้อมมาเกรดให้พร้อมนะครับ มันก็สิดีต่อพี่น้องบ้านเฮาอะล่ะ โอ้ยปุงกี้ผมก็ดังแฮง บ่ว่างก็หาแผ่นซิมมาใส่เด้อ <laughs> แต่เป็นซิมห้องก็ยากยากครับ สำหรับกันหน่อยก็ได้เอา ว่ากันไป <laughs> เฮ็ดยากก็ต้องอดเอา เบิ่งความไวนี่ดึงคอนโทรลเอาน้ำกันสิบ่ทันนะครับ เพิ่นกะว่าพุ่นยามมื้อแลงเพิ่นสิพุ่นให้เลย พุ่นฝากต้นไม้ตายไปพุ่นครับมองต้นไม้เขียวๆพุ่นนะพุ่นนะครับข้างหลังพุ่นเพิ่นว่าสิเอาให้ฮอดพุ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ฝ่าวของเพิ่นอยู่นะครับ อันนี้เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ตามที่ให้พี่น้องเบิ่งกันล่ะ อันนี้ก็เป็นทางที่ขึ้นมาแล้วนะครับ 5 เมตรเดี๋ยวจังสีทำการ เอาหิน ลูกลังมาลงนะครับ เอาหินลูกลังมาลงข้างบนนะครับแล้วทำการเกต ให้พร้อม <laughs> เกตให้พร้อมนะครับอย่างดี แบบนี้ แบบเส้นนี้น่าจะมีรถเกตอยู่นะครับบางเส้นนี่เป็นรถไถนะครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นรถเกตอยู่ดอก ว่าพ่ออันนี้เดี๋ยวก็ แมคโครย่ำให้ เหยียบให้นะครับให้มันแน่น รถบดก็เอามาอยู่หันนี่ก็เอากลับเมื่อแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาบดก่อน บดลงไปจังหน่อยก็โอ้คงสิดีนะครับ แป๊บๆนะครับได้ เบิ่งเทคนิคนะครับผู้ที่ครับ ในการวางดินนะครับขึ้น ผู้ที่บ่ทันเป็นบ่ทันเก่งนะครับก็เบิ่งเทคนิคจากจารย์แบทนะครับ เราก็วางเลี่ยงนะครับ แล้ววางเลี่ยงจาก อีกฝั่งหนึ่งมานะครับวางเห็นบ่เราจะวางเลี่ยงนะครับ วางเลี่ยงกันไว้ แล้วก็ปัดครับหลังบุกี้ดีบ่ต้องแพงครับปัดเนี่ยมันงานมันเนียนครับ หลังคู่ทรงคู่สะนี่เวลาขุดให้ปัดน้ำ ปัด มันจะได้ งามนะครับเวลาไปขุดสะเวลาไปขุดห้วยขุดหนองล้อคลองบึง เอา หาหินจะก้อนก็บ่มีพี่น้องเลย จะได้แล่นหินไก่ได้มาใส่บัดนี้ หินไก่บ่มีครับ <laughs> เมื่อยเลยหินไก่บ่มีครับ แล่นหินนี่โอ้4 กิโลพี่น้อง4 กิโลไปกลับ8 9 มาทักทายเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาทักทายพี่น้องซื้อดอกนะครับย่านพี่น้องลืมกันในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามน้ำเนี่ย ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับยังคิดฮอดยังคิดถึงพี่น้องคือเก่าเด้อนะครับสำหรับใจหนุ่มต้นครับพี่น้อง โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ